กราบสวัสดีสุขุทุกคนเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนไปใส่เบ็ดนำกัน อ่าอยู่นั่นวันวันไอวันเฮลายังท้าเฮาอยู่นั่นอยู่เนาะ
ไปกันเลย
น้อง ไปไปมาเบิ่งนำกันนี่
โคตรฮ้อนเลยวะ
แดดมากมาก
ยินบ่จักเสียง
ได้ยินได้ยิน แฮะบ่เห็นคนเว้ย แฮะพวกเว้นนี่ ได้จักโตแล้ว
เบิ่งนี่น้อง น้องทักกบ
โอ้ไอวันเฮล่าเฮา
ท่านผู้ชม
โอ้ยท่านผู้ชมไอวันเฮล่าท่านผู้ชม
ไอ้วันนี้ลากก็มา
เอาละครับน้องๆ
พาไปลักป่า
ปลามันบ่กินดอก
ใส่เบ็ดเอาเขาใส่โอ้ผมโหด ไปเคย
โทรศัพท์เขาตั้งดังอยู่ นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มครบแล้วเว้ย มันเริ่มครบแล้วฮัน เรียบร้อย
<coughs> บ่ได้นะเขา
โอ้ย
ไผสิเคยเอาเขา
บาทละบ่
ฮะ
บาทละบ่มันครบ
<laughs> เบิ่งนี่เนาะการใส่เบ็ดที่ว่าเอาเหยื่อเขาใส่เนาะ
เอาเขาเอามันเขาจากใส่เบ็ด
เอาเนี้ย
เอาเขาเหนียวเลยเขาหนึ่งนี่แหละใส่เบ็ด
ข้าวเหนียวข้าวนึ่ง
มันน่าจะครบนะแต่มันบ่กินนะ <laughs> โอ
อันเด้ได้แล้ว อ้าโต้ คือใหญ่แท้
นี่แม่โตบักใหญ่เลย
ขอไกลๆไป
ท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ท่านผู้ชม
ขอเบิ่งไกลๆ
เงียบดิยากก็หาเงียบ
ปากติจนว่ามันสิแลนนะ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเบิ่งปลาต้นทำอิฐที่เฮาได้เนาะ
เอาละ
ทำเอ็ดนะ
ได้หลายโตแล้วเด้อท่านผู้ชมครับ
ได้
ไปหาลัก้
โอ พ่อสำเบียข้างล่างคุณเชียว
อ่ะจนว่าปลามันสิโดดออก
เบิ่งปลาเบิ่งปลา
เยอะแยะอยู่นะ
อ้ามีแต่หญ้า
ก็เยอะแยะอยู่นะ
บ่เห็นนะบ่มีปลาปลาตัวน้อยเนาะ
ปลาตัวเน็ตๆนะนะ
เบิ่งน้องของมันใหญ่ ปลาตัวน้อย
ไอ้วันเฮล่าเบาในที่ของท่านผู้ชม
คันน้อง
กระ ครบแล้วกัด
ครบแล้วครบแล้วป้าแม่น
ใจเย็น
กินแล้วกินแล้วอ้า
เบิ้งกูสิเถอะเบิ้ง
น่าจะไม่ถึงนะท่านผู้ชม
เบ็ดมันใหญ่
เบิ้งกูสิใส่
เจ้าบ่ใส่นอน
แป๊บแป๊บให้มันกิน
ปนี้มึงกูสิเฮ็ดเองนี่นะเชียวอ่ะนี่น่าปวดหา
โอ้พอ
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเบิ่งอ่าการใส่เบ็ดที่แสนจะลำบากทรมาน
วิธี
เพราะปลามันน้อยเนาะ
ปลานิดๆนึงนะ
ซ้ำนิ้วโป้มือ
เออแต่บ่แม่นแมงกระเบื้อง
ว่านะมันจะครบนะแต่มันไม่ครบ
บ่แม่นปลาปากนะปลานิล
ปลาลิ้นยาปลาปริญญา
ปลาปริญญาสายพันธุ์สองศูนย์แปด
บ่ได้มันเสียวไป เหนียวเบิดแล้ว
โอ
อ่ะ
้
ลองไว้
เบ็ดหนนะใหญ่อะไร
ตัวนี้แหล้วตัวจะได้กินได้ยากเจ้าสิจับไปซะ
ท่านผู้ชมไปแล้ว
<laughs>
ท่านผู้ชมนั่นคือใครเหรอ
เออ
โอ้
น่าจะอายกองนะ <laughs> เออ
เพราะเราบ่เคยเข้ากล่อง
นี่มันใส่เขามันซ้ำมันใส่มันกระเดืออ่ะ ตอนนี้เขาก็ได้ปลาไปทีมหอยเนาะอ่ะเบิ่งปลา
เบิ่งปลา
ชิดบ่พอชั่วโมงนะ เขาเดียวเอง
ปลาก็ตัวน้อยเนาะ
ตัวหน่อยก็กิน หลายคนนะนี่ เดี๋ยวเราไปพบกันบอลเฮ็ดกินเลย
พอได้ ข้าวกินข้าวเที่ยง
ปีกคักๆใส่เกลือ
ไปกันเลย
ไปกันเลย